ไม่คนยิงมา ทางหลังมึงอะทางหลังมึงอะทางหลังมึงอะอย่า
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。
มึงเคยได้ยินเสียงบ่
เดฟังขวาเด เดี๋ยวล่ะ ไอโยเอาไปเดทีเต็มอยู่เลย กำลังมากันอยู่เลย
อู้หูกำลังใส่กันแบบนัวๆเลย มึงอติมึงพร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
อ้วน ข้างข้างข้าง
แน่ เวลาสำคัญเสียข้าง เยี่ยม พร้อมยังฮึ
เอามาใส่ด้วยตัว
เอาสัน เอาละ
อย่าทางกูเลย
โอเค แป๊บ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 รอแป๊บรอแป๊บ เอาละปังใครแล้ว เอาตัวไหนก่อน เอาหิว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  พระเฮ้ย ตายสิ โอ้โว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 ้ เฮียอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยหายเอา โอ้เอาหามึงก็ถือเขา ไปไหนล่ะ เอา มันไม่ใช่ล่ะ ไปไหนจ๊ะฮึอะไร มาได้แรก <laughs> มึงก็ยังไปถือด้วย ไหนไปไหนฮึ ชาดาบสั้นน่ะโซกมาสิ ตายสับ
มันคุรุมีติ
ฮะ มันมีอะไรอีก กลัวไม่ใช่ละบอสเชียอะไรตีขนาดนั้น มึงว่าบอส
นี่
เราเกับตายแล้วล่ะ ว่าตาย มาแล้วโยวิ
คุรุ ครับ
เอาละบอดไหมล่ะ
โอ้เห็นบ่ เห็นบ่
ไม่รู้ดูเอามึงเบิ่งได้มันตี วางกูแรงเอาไปตามเกสกะเทโชเอ้ย เอาละแตกหนึ่ง
นี่แหละ600
ไม่เห็น จงไม่เห็นข้า
เออ
เฮ้ย เก่งไงฮิอะโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเก่ง แปลกๆอะเฮ้ย เฮ้ย แต่ทำไมตายเลย นี่เลยจอบหลอยแต่วิชาจอบหลอยรู้จักไหมฮึฮึ
มีน้ำ
อุ้ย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 ไม่ได้แดกกูหรอก กูน่ะ สักเสียเพนมาไหนหนูฮึ ก็รอดมาได้นะ เฮ้ยถือว่าแข็งแกร่งพอตัวเอ้ย มาดิ แน่ไม่เอาเฮ้ย
โอ้ยปี
เกือบ เฮ้ยไม่ได้แดก ก็บอกแล้วไม่ได้แดกหรอกนะอุ้ยโอ้ เออ มาแน่แหละ แตกเอา เดี๋ยวถึง เฮ้ย
Even in armor,
เฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลเป็นน้ำ
อืม
อดทนหน่อยลูก โอ้ยโอ้ยเออลงมาทีโอ้ยสวยชิบหาย
โอ้ โหดีเลยวะ เดี๋ยวมั้งนะครับ
เก่งจีเฮ้ย
โอ้ไฟอย่างเดียว
เก่ง เอาละ แพะ เอามาถึง สักเม็ด เออเป็นเฮียอะไรสัตว์ หือ เก่งไงฮึ ฮึ เอา นี่แหละ ไม่จือไม่จำนะ ที่มันจะเก่งกว่านี้อีก
I am forever in your debt.
เอาละเปิดก่อนได้เปรียบฮึฮึฮึ อ้าว อุ้ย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 เออ ปั๊มเหรออุ้ย อโย ไอ้อ้าไม่โดนก็เข้ามาสิเออ เยี่ยม ลงมาดิเอา
โอ้โห
มาแน่ละ ตายเหรอ ไปไหนยัดสุดหลอก
แหลก ห่างเลยปะที
เออ
No one is
ฮะ เฮ้ย
มันห่าง
อุ้ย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  อุ้ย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  เดี๋ยวล่ะ อะไรอะไรล่ะไป มาดิ แพะ ก็มาดิไปไหนไปไหนฮึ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 อะไรฮึ เอาดิทีดิ ไม่จือไม่จำนะหือ
โอ้
ตาย
A wicked rebel.
มันอยู่ไหน แล้วมันอยู่ไหน ไม่มีคนเหรอ เฮ้ย บอสเลย นอน เอ๊ะใช่เหรอ อ้าวเก็บของมาเป็นนอนแล้วล่ะ
แหลกอีหยังวะ
ก็นั่นสิมันแดกเหี้ยอะไรล่ะ สองเอ้ามาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย หาท้องบอม โอ้คิริโตคุง เอาล่ะคิริโตคุง อันนั้นกระโดดใหญ่ๆเอ้ามันมูกันปะวะ เอ้ามันก็โดดสบายใจแต่มันก็ถูเอาถูเอา
มันคือแดงวะ
เอาบังใครอีกเอา คิริโตคุงโอ้ย เอาละไปใส่ละทักษดา เฮ้ย เอาสวัสดีครับสุดหล่อปูนน่ะพร้อมก่อแล้ว พร้อมก่อครับ อย่าฝ่านะเฮ้ยอบอบโอ้ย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  โอ้ตีสันงอน แม่งล่อกูสันงอนกูเลยอะสันงอน สันงอนคืออะไร เฮ้ย เกินไป อุ้ย อุ้ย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 
นี่ยังวะ
มาสิ มาสิ
สายฟ้า
มาสิไปไหนฮึ ก็มาได้แดก แผล เฮ้ย เฮ้ย
I must get a grappling hook first.
อึบ อึบ อึบอึบ อ้าวห่างเลยดูมึงฮุกฮุกเบิด ตาย อ้าวตายแล้ว ตายหมดแล้ว สองนอนไปไหนเนี่ย ตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวหนึ่งนี่
มีของกัน
เอ๊ะเป็นตัวเดียววะ เอ๊ะ คิดจะ ตาย เฮ้ยก็เข้ามาสิ โอ้ มีนินจาสอนให้ปุ่มพร้อม โอ้ ไม่ไป airdrop สวัสดีครับ ก็เข้ามาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้เกือบตาย อู้ เกือบเบิด ลงมาสิวิชาแห่งฟ้าน่ะจะรู้จักไหมฮึ ปล่อยปล่อยกู ปล่อยกูอุ้ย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 ตาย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 ปล่อยกู แตก อ้าวละเปลี่ยนเกมปะเนี่ยอู้ท้องไปเลย อ้าว อ่ะ
ยังวะ
เวอร์จ้า เขาเรียกว่าเป็นเกมปะเนี่ย